สวัสดีครับ รายการเล่าเรื่องพระครับ วันนี้พามาที่โรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษีของอาจารย์อนันต์หงษ์มณีครับ โรงหล่อนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม แต่เดิมนะครับโรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษีเนี่ยเคยตั้งอยู่ที่บ้านช่างหล่อ อยู่ฝั่งธนบุรีครับ ปัจจุบันก็ย้ายมาตั้งโรงงานอยู่ที่นี่นะครับ ที่อำเภอสามพราน จากภาพอันนี้ก็เป็นผลงานเก่าๆของโรงหล่อพุทธรังษีนะครับ จากที่เห็นก็มีทั้งพระพุทธรูป แล้วก็เป็นรูปของเทพต่างๆนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเนื้อพระของโรงหล่อนี้เนี่ยพอยิ่งมีอายุเนี่ยเนื้อพระก็สวยมากนะครับ สวยมากจริงๆต่อมานะครับก็พาเข้ามาตรงด้านบริเวณกลางโรงหล่อนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูที่โกดังหรือว่าที่เขาทำงานกันนะครับ ซึ่งช่วงที่ไปนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ โรงงานก็เลยไม่มีพนักงานแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เขาทำงานอยู่นะครับ ก็อาจจะดูเงียบๆหน่อย แต่ว่าถ้าช่วงที่มีงานนี่ก็คนเยอะมากนะครับในนี้ ก็เห็นความกว้างใหญ่ของโรงหล่อนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นงานที่ขัดแต่งอยู่นะครับ หรือบางองค์ก็อาจจะเป็นองค์ที่ชำรุดนะครับ มีหลากหลายมากครับ ทั้งพระพุทธรูปพระเกจิอาจารย์นะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่เขาเก็บเอาไว้นะครับ อันนี้ก็ให้มีการซื้อขายได้นะครับ ยังไงท่านที่สนใจก็ลองแคปรูปแล้วก็ติดต่อได้ที่โรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษีตาม เฟซบุ๊ก ที่ขึ้นนะครับ เผื่อท่านใดเห็นแล้วชอบเห็นแล้วสนใจนะครับ
อันนี้ทำอะไรอะครับพี่
เข้าปูนครับ
อ๋อดีกว่าอ๋อ
เนื้อแรกเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะติดลาย
ครับ
มีลายก็จะติดลาย
ก็คือแต่งลายอย่างนี้ก่อน
แต่งลายแต่งลายต่อ
ข้างล่างเป็นปูน
ข้างล่างข้างข้างในเนี่ยเป็นปูนไปแล้ว
ครับเป็นปูนหล่อแล้วแล้วก็เอาปูนด้านนอกมาทับอย่างนี้
นะปูนมาทับ
ครับ
ทับเสร็จแล้วก็เข้าเหล็ก ยืนเหล็กแบบอย่างนั้นน่ะน่ะแบบเขายืนอย่างเงี้ย แล้วก็ลวดพัน
อย่าง ยืนเหล็กอย่างนี้เอาลวดพัน
แล้วก็ลวดพันอีกทีหนึ่ง
เพื่ออะไรอะพี่
กันมันขยายตัว มันจะเบ่งขยายตัว
อ๋อ ครับปูนมันบวมอย่างเงี้ยเหรอครับ
ครับ มันจะขยายเบ่งออกมา
อ๋อ แล้วก็แกะบล็อกจะออกมาเป็นแบบไหนอะครับ
ยังไงออกมาเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
เนี่ยอย่างนี้ก็ออกมาอย่างนี้เลย
อย่างนี้คือเราอย่างนี้คือเราทุบเหรอครับ พอเสร็จแล้วอ่ะพี่
เสร็จแล้วทุบ
อืม
พอเทแป๊บเดียวมันก็แข็งตัวแล้ว
ครับ
นี่
แล้วแล้วสีผึ้งที่อยู่ข้างในเนี่ยครับพี่
ละลายเผา
ใช้ได้อีกไหม
เผาไปเลยเผาแทนเชื้อเพลิงไปเลย
เสียเลย อืม
แต่เมื่อก่อนเก็บไปใช้ได้
ครับ
แต่นี้เผาหมด
เดี๋ยวนี้สีผึ้งเขาขายไงโลกี่บาทอะครับพี่
ไม่ทราบว่าตอนนี้ไม่ไม่ทราบว่าราคาเท่าไหร่
อืม ครับ
เนี่ยเนี่ยพระยืนเนี่ยพอปั้นเสร็จมันจะมีรูเทอย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อ แล้วก็ทุบเอา
ครับ
ครับผม
เนี่ยหงายมันจะมีรูขี้ผึ้งพอเผาแล้วมันจะมีรูขี้ผึ้งออก
อืม แล้วเหล็กเส้นนี่ก็เจียออก
ทุบมันก็เอาออกได้เลยอัตโนมัติไม่ต้องเจีย
ออกได้เลยอ๋อครับผม
แกะได้เลยอัตโนมัติเลย
ครับ ขอบคุณครับ
ด้านหลังที่พี่เขาทำงานนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่เก็บแม่พิมพ์เก่าที่เคยทำงานแล้วนะครับ สังเกตได้ว่างาน ที่เคยทำมาของโรงหล่อนี่นี่เยอะมากจริงๆครับ อันนี้ผมก็ไม่กล้าเดินไปสุดทางเท่าไหร่นักนะครับ ก็ฉายให้ดู ด้านหน้าๆละกันครับ มีข้างล่างนี่ก็เยอะ ข้างบนนี่ก็มีอีกมากครับ ส่วนนี้ก็เป็น ส่วนหนึ่งของเตาที่โรงงานนะครับ ก็ดูจากรูปก็ผ่านการใช้งานมาเยอะพอสมควรเลยนะครับ ในรูปครับก็เป็นรูปเก่าของ สำนักพุทธรังษีสำนักหล่อแห่งนี้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นผลงานที่โรงหล่อได้สร้างไว้นะครับ ก็ มีให้ บูชากันอยู่นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้ดูแล้วกันนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ หรือว่าย้ำอีกทีหนึ่งว่าลองไปดูที่ Facebook โรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษีได้นะครับ ส่วนห้องที่ฉายภาพอยู่นี้นะครับ ปกติถ้าในพิธีเนี่ยก็จะเป็นที่นั่งของพระสงฆ์นะครับ ในช่วงทำพิธีครับ ผลงานการหล่อพระที่นี่นี่สวยจริงๆฮะ มากันอีกห้องหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นห้องจัดแสดงผลงาน ที่โรงหล่อได้สร้างเอาไว้ครับ อย่างภาพที่จะเห็นนะครับ ก็เป็นงาน masterpiece ชิ้นหนึ่งนะครับ ของโรงหล่อพุทธรังษี ก็คืองานหล่อ พระพุทธมหาธรรมราชาที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ องค์ใหญ่ บางท่านก็มีโอกาสอาจจะได้เคยไปกราบ ท่านมาแล้วนะครับ ก็ งานชิ้นนี้ก็เป็นผลงานของโรงหล่อที่นี่ครับ เป็นอีกสถานที่หนึ่งนะครับที่ น่าจะเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ได้อย่างดีเลยนะครับ ภาพนี้ก็เป็นผลงาน ที่ทางโรงหล่อสร้างนะครับ เป็นชิ้นเล็กนะครับ มีทั้งพระกิ่ง มีเหรียญหล่อ ทั่วไปนะครับ อันนี้ผลงานที่โรงหล่อได้เคยสร้างเอาไว้ครับ หลากหลายมากครับ มาที่นี่ดู เดินดูทั้งวันก็ไม่เบื่อครับ ถ้าคนที่รักพระชอบพระนะครับ นี่ก็พระพุทธมหาธรรมราชาครับ องค์จำลอง มีหลายรูปแบบครับผม ในภาพนะครับ เป็นชนวนมวลสารที่ทางโรงหล่อเก็บไว้นะครับ อาจารย์อนันต์ท่านก็บอกว่าบางที มีคนมาให้สร้างพระให้เนี่ย ท่านก็ใช้ มวลสารแบบนี้ผสมลงไปให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็น ด้านส่วนของมวลสารที่เป็นเนื้อโลหะต่างๆนะครับ เป็นชนวนพระเป็นอะไรพวกนี้นะครับ มาถึงอีกมุมหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ส่วน พระ ส่วนมวลสารที่เป็นพวกเนื้อผงต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นเหรียญที่บดทำเป็นผงแล้วนะครับ อันนี้อาจารย์ท่านก็เก็บเอาไว้เป็นมวลสารเหมือนกัน พอมาหน้าห้องครับ ก็เป็นส่วนของกุมารทองนะครับ ที่ อาจารย์หรือว่าหลานท่านเนี่ยเก็บ สะสมบูชาเอาไว้ครับ
เราที่เราทำให้เขาเพราะว่าอะไรอย่างเขาทำ มันทำแล้วก็อยู่นะเป็นแหล่งเรียนรู้อ่ะ
เป็นภูมิความรู้นะครับ
อืม
บาตรน้ำมนต์ในภาพนะครับ ก็ มีให้เปิดจองได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ เดี๋ยวลงรูปเต็มๆให้ชมนะครับ แล้วก็ที่เห็นก็คือ พระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่ หล่อได้สวยงามมากนะครับ อันนี้ น่าจะศิลปะอินเดียนะครับ ใช่คุปตะหรือเปล่าผมไม่มั่นใจครับผมน่าจะใช่เนาะ นะครับ แล้วก็ต่อไปให้ชมนะครับก็เป็นองค์จำลองของ พระที่วัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อาจารย์ก็ทำเป็นโมเดลให้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำชม โรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษีนะครับ พระในนี้นะครับของจริงนี่สวยกว่าที่ผมถ่ายไว้เยอะเลยนะครับ กล้องผมอาจจะถ่ายไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังไง สนใจ พระองค์ไหนนะครับ ลองเข้าไปดูได้ที่ Facebook โรงหล่อพระพุทธรูปพุทธรังษีได้นะครับ แล้วคลิปหน้านะครับ ผม ขอนำเสนอ วัตถุมงคลที่โรงหล่อพระพุทธรูปนี้สร้างขึ้นนะครับ เป็น วัตถุมงคลที่น่าสนใจ แล้วก็ผมเชื่อว่าวัตถุมงคลเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นตำนานนะครับ ยังไงลองติดตามได้ที่ อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้รายการเล่าเรื่องพระ สวัสดีครับ